เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สามสิบสี่ โจทย์ก็คือ What did John do after the breakup of the Beatles? ก็คือจอห์นเนี่ยทำอะไรหลังจากที่วง Beatles เนี่ยแตกนะคะ break up จอห์นทำอะไร ข้อแรก choice ข้อแรกเขาบอกว่า he retired from music เขาเนี่ยเกษียณนะคะ retired เกษียณ เกษียณมาจากดนตรีนะคะ ข้อที่สอง he joined a different band เขาเนี่ยเข้าร่วม join วงอื่นนะคะ เขาก็คือเข้าร่วมวงอื่น ข้อสาม he pursued a career in movie acting เขาเนี่ยไล่ตามนะคะ อารมณ์แบบ pursue คำนี้แปลว่าทำต่อไปไล่ตามความฝันอะไรเงี้ย pursue a dream ไล่อันนี้ pursue a career คือแบบไล่ตามอาชีพเกี่ยวกับอะไรใน movie acting นะคะ ก็คือการแสดงภาพยนตร์นั่นเอง ข้อ สี่ เขาเนี่ย he continued his career as a solo musician เขาเนี่ย ก็คือทำอาชีพเป็นศิลปินเดี่ยวต่อไปนะคะ ข้อนี้อะไรมันบอกชัดเจนเลย เรากลับไปดูก็ได้มา หลังจากที่วงแตกใช่ไหมเราก็ต้องไปดูหลังจากที่วงแตก นี่ไง หลังจากที่วงแตกแล้วเนี่ย จอห์นเนี่ย went on have extremely successful solo career เนี่ย เราเห็นคำว่า solo ใช่ปะ solo career มันตรงกับข้อไหนเป๊ะเลย ข้อไหน ข้อสี่เป๊ะเลยคำว่า solo เนาะฉะนั้น different band ไม่ใช่และ retire ก็ไม่ใช่ เขายังทำอยู่เนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ